สวัสดีครับ พี่หมู่ เดอะสตาร์บ้านนอกครับผมครับ มื้อนี้กะอยู่กับทีมงานคือเก่าครับพี่น้อง แปลว่าบรรยากาศลมหนาวๆ นะครับ ยามมื้อแลงค่ำมาแลงมานะครับ ตอนนี้สถานการณ์โควิดครับพี่น้อง เฮา <laughs> เข้าในเมืองบ่ได้นะครับ ขึ้นภูครับมื้อนี้ พาขึ้นภู พากันไปหยังเฮามื้อนี้
ไปหาตัดเอาไม้มาเฮ็ดบั้งข้าวหลามครับผม
ไม้ไผ่ครับพี่น้อง ไม้ไผ่ เฮ็ดบั้งข้าวหลาม เข้ายามนี้มันเข้าไม้เนาะ
ครับผม เข้าไม้
โอเคครับ กับสองสามสหายคือเก่าพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ออกมาแล้วกับภูนี่ครับ บ้านเฮาอยู่ใกล้ภูพี่น้อง ตัดไม้เฮ็ดบั้งข้าวหลามครับ ข้าวใหม่หอมๆ พี่น้องครับ มื้อแลงเฮาจี่บั้งข้าวหลามกัน เผาบั้งข้าวหลามนะครับ ไปเลยครับ แล้วมันใกล้กัน ตรงไหนมันตัดง่าย
ๆ ใกล้ทางแล้วว่าได้นี่ยางหายอีกแล้ว ไม่รู้มันตายหลายวะ
ไปเลย ตรงไหนมันตัดง่ายเพิ่น
อย่าไปใส่ของพวกนี้นะ ตาย
เอาครับพี่น้องครับ ฮอดตีนภูเนินเขาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้พี่หมู่ให้ชมบรรยากาศข้างล่างก่อน มันก็จะบรรยากาศดีเติบเด้เนาะ พู้นล่ะ โอ้ พู้นนะครับ บ้านพี่หมู่อยู่ไกลๆ พู้นนะ ใส่วะ พู้นนะ เห็นบ่พี่น้อง หลังคาสีฟ้าๆ ครับ นี่ ขี่รถบุกเป่าไว้ขึ้นมาครับ เอาเป็นไงห้องบัดนี้
อันนี้ก็สิหาทางขึ้นไปหาตัดเอาไม้นะครับบัดนี้ครับ ตัดไม้เฮ็ดบั้งข้าวหลาม
หกครับพี่น้อง
ทางหกคักขนาดเลย
เจาะทางขึ้นบ่เห็นครับ ไปก่อนจะค่ำก่อน
บัดนี้โอ้ย
หายังล่ะ
ฮะ อู้น้ำปัก
<laughs> น้ำครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆดูมันน้ำมันเป็นหยัง
นี่แม่น้ำยังฟังดินเลย
โอ้ครับพี่
โอ้มาหน่อยได้เนี่ย
สอดเกือบปัดครับ โอ้เพียพี่น้อง เป็นแผงครับ อันตรายครับนี่เพีย คมอีกต่างหาก
น้ำยังฟังดินเลย
โอ้ ย อันตรายครับพี่น้อง สอดเกือบเลยครับ
อยู่เลย เดี๋ยวตอนต้อง
เขาน้ำปลาน้ำพุนี่บ่แม่นว่า ของง่ายเลยครับพี่น้อง เนาะ คันผู้ใดบ่เคยมาผู้ใดบ่เคยขึ้นนี่ นะครับ อันตรายก็มีหลายครับ เป็นน้ำเป็น หินเป็น สัตว์มีพิษก็มีครับ เขาต้องใส่ความระมัดระวังเอาพี่น้อง หมุนแบบ นี่ เบิ่งถึงหัวพี่หมู่ใส่เบิ่งอันนี้ครับนี่ นี่พี่น้องเห็นบ่หนามครับนี่ บ่ระวังนี่กอตาครับ ต้องรอด รอดเท่านั้น ระวังเด้อคิว โอ้ครับพี่น้อง ขึ้นมาสูงเติบนึงครับหาบ่เห็น หายากพี่น้อง เขาสิได้เอาไม้นี่ครับพี่น้องครับบัดนี้ เอาไม้ไผ่ อย่างเขินฮะ
ไผ่ซาก
ไผ่สร้างกันครับพี่น้อง นี่ ต้น เห็นว่า เมื่อยครับ ไผ่สร้างครับท่าน เป็นต้นขันภาษาอีสานภาษาบ้านเนี่ยเอิ้นไม้สร้างครับนี่ นี่ข้างล่างนี่ พี่น้องนี่ก็ได้แล้วครับเดี๋ยวช่วยพี่น้องมึงดูบั้งข้าวหลาม ข้าวหลามยักษ์ครับพี่น้องเพื่อ โอ้บักแง่เลยเดี๋ยวเขาจะไปจัดการกันครับ กับข้าวไหม้ หอมๆครับพี่น้อง ภารกิจหาทางลงครับบัดนี้ ไปเฮา พี่น้องฮอดบ้านแล้วนะครับนี่ บั้งข้าวหลามนะครับบั้งข้าวหลามยักษ์โอ้บั้งบักแง่พี่น้องพี่โมบ่เคยกินบั้งแง่เป็นไงเสียมีแต่บั้งนิดหน่อยเขาขายเท่านี้เนาะ เดี๋ยวภารกิจต่อไปนะครับก็ มาเฮ็ดบั้งข้าวหลามนะครับเขาก็จะเป็นหนึ่งข้าว อะไรคะอะไรคะ วายนะครับ พี่โมก็จะเอาข้าวมาใส่เฮาเฮ็ดข้าวมันสุกแล้วนะครับเราก็ปรุงข้าวเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนก็จะมีขั้นตอนของมันนะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวทำการ ตัดบั้งข้าวหลามก่อนครับ
เอาไปเอาไปมันหมดไปมันก็จะอ่อนนะ ไปมันก็จะอ่อนครับ เอาจักลำเดียวเอาจักบังเดียวครับพี่น้องพี่หมู่ขอเอาบังเดียวมันบังไงพดนะครับบังไงได้ไหม เห็นบ่ ครับแล้วครับ
โอ้บังบักแง่ครับพี่น้องเพื่อ บังบักแง่ครับใส่เขาได้หมดลายเตือนไปครับนี่ ใส่สูงๆให้เมียไปนะ เขาฮ้อนครับพี่น้องนี่ มึงมีไอเขาอยู่ด้วยครับ หนึ่งเขาฮ้อนได้พี่หมู่มาใส่นี่ก่อน เดี๋ยวมันจะได้ใส่อัน ใส่น้ำใบโอ้ย น้ำกะทิครับนี่เป็นน้ำใบเตยนะครับ พี่หมู่ใบเตยใส่น้ำเนาะขออนุญาตใส่มือนี่ครับนี่ กะทิให้มันมันครับ แล้วก็ ใส่ใบเตยมันหอมนะครับ เทลงกันเลยครับ ใส่น้ำตาลจังหน่อยครับให้มันหวานมีความหวานนะครับ นี่ใบเตยพี่หมู่จะเอามาอัดบังมันครับ โอ้ หอมขนาดพี่น้อง กล่องไฟเฮาครับเบิ่งกล่องไฟเฮากำลังกันดังได้ทีครับนี่ กล่องไฟ เตรียมพร้อมนะครับ หอมขนาด สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่เป็นบั้งเขาครับจะกรอกใส่บั้งล่างมาเรียบร้อยครับพี่น้อง กรอกใส่ในบั้งนี้เลยป่ะเนี่ย เฮ้ย หยุดก่อนอยู่ เอาครับพี่น้อง กรอกก่อนเห็นกรอกดีๆอย่าไปให้มันติดข้างๆข้างไปนั่นดิล่ะ กระแทกลงพร้อมเอา โอ้ เป็นตาแซ่บเสียเนาะ
หมอ
<laughs> ต้องอัดให้มันแน่นครับ
คือ
เอาละวะเฮียละ
จับจุ
ใบเตยยัดให้มันหอมครับพี่น้อง เริ่มค่ำแล้วครับมืดแล้ว ถ่ายพูดว่า
หลายแล้ว
มึงเขาใส่เข่าหลายไปเลย ประมาณนี้ครับเพราะว่าคันใส่หลายมันจะเป็นอย่างมันจะ ทางออกบ่
แม่น
โอ้เขาลำบางบักไงครับ พูดละ โอเคครับบาทนี่ ย่างนะครับต่อไปครับพี่น้องครับ โอ้เอาละครับพี่น้องย่างครับบาทนี้ บู๊ยบังข้าวหลามเขา มืดครับกล้องก็ มันบ่ค่อยบ่เห็นปานใดเนาะ เอาไว้ใกล้กันก็ได้ว่าสามเอาต้องเอาบ่เอาแข้งลงไหมเอานอนลงซั่น เอาไปยับลงมา เอาครับพี่น้องครับ ไปเฮาหารุ่นกันครับจนสุกพุ่นละเฮาย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับมันค่อยสุกเนาะ ค่อยจะหอมนะครับเอาใบเตยยัดย่างดีเลย ยัดถึงปากมัน สามบังครับเรียบร้อย โอเคครับพี่น้องผ่านไปประมาณเท่าไหร่แล้วเฮาครึ่งชั่วโมงได้บ่หรือว่า
ครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องครับพลิกเบิ่งดูล่ะบังได้มันจะสุก โอ้ไก่ไปนี่ฮึ เริ่มใหม่ครับ
เริ่มใหม่แล้วน่าจะพอแล้วนะเอามาพักไว้
อาจจะพอแล้วเอาพักไปครับพี่น้องครับบัดนี้
ให้มัน
ข้างในน่าจะสุกแล้วครับเพราะว่าเขาห่อสุกอยู่แล้วเนาะ นี่เนี่ยมันดันใบตองดันใบนี้ออกมาถึงฮึ ด
มันดันใบเตยัว่า
นใบเตยออกมาครับ เดี๋ยวเราจะเอาตั้งพักไว้ก่อนครับพี่น้องครับ ให้มันเย็นแล้วเราก็สิไปผ่ากันครับ โอ้จ้ะ เอาไว้นี่ก็ได้ข้างล่างนี่ เอามาทั้งสามบังเลย สามบังบักไงครับ โอ้ดู <laughs> เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งตอนมันเย็นแล้วเราก็จะไปพากันครับ
โอ้ยคน
ควันหอยๆโอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเดี๋ยวควันหยังนะพี่ไม่ครับพี่น้องครับ <laughs> ไม่บังโอเคครับไปเบิ่งถามมันเย็นครับ เอาครับพี่น้อง ถอดอัน นี้ถอดยังไงใบเตยออกแล้วครับกำลังจะทำการผ่าครับพี่น้อง พิสูจน์ทราบน้ำกันฮะโอ้บังบักไงปะ บ่เคยเห็นเฮ็ดบังไงจักเทียเนาะ เอ้าคือบ่ผ่าออกมาเด้อคือผ่าแบบนั้น หรือแบบใด
โอ้ หาเสียข้าวเงินเจียนบ่ติด
โอ้เขาผ่าเปียกมันออกก่อนครับพี่น้อง
เปียกก่อนแล้วอ่อนแล้วค่อยแกะออก
เอา ลองเบิ่งลองเบิ่ง เอาครับพี่น้องครับปัจจุบันก็สิแล้วแล้ววะนี่ แกะได้ครับเพิ่นเป็นสูตรของเพิ่นซั่นว่าผ่าเปียกก่อนแล้วก็แกะเนาะคือจังเขาเฮ็ดขายนำตลาดบ่ มันเต็มบ่นี่
เต็ม
นี่ครับ มันหล่นออกมาครับพี่น้องมัน ฮ้อนเนาะมันก็เลย หล่นออกมาเอาแกะเบิ่งดูเป็นจังได อีก2บั้งครับพี่น้อง เอาบั้งนี้ก่อนเฮา โอ้เพียย่างดีโอ้ไปเบิ่งใกล้ๆอันเอาไปกับซ่อม ครับย่างดีเลยครับพี่น้องครับป๊าดโธ่ ใส่กะทิพร้อมใส่น้ำตาลไปจักหน่อยนี่ย่างหอม ใบเตยพร้อมมาสั่น ย่างหอมครับพี่น้องครับ บ่ต้องฉีกออกก็ได้วะแกะเป็น แกะลงมาซื่อนะ โอ้พี่ เดี๋ยวเบิ่งดู โอ้ย่างดีครับ อายห่วยๆเดี๋ยวพี่หมู่ซิมึงก่อน ย่างหอมครับ เอาซิมึงดู เอาท่าป่ะ เอาแกะเอาเลยก็ได้ฮะ เอาไว้ทำมันละมันจะตกนะยามเฮาแกะ
ตกอ่ะ มือดำคิวซิมึงดิ แซ่บบ่ ผ่านบ่
พันคิวครับ บังไง
ผ่านผ่านผ่าน
โอ้ยฮานมาสั่นว่าผ่านไปใช้ละ
เดือดบ่
ได้การอยู่
ในการเยื่อนครับ เขาบ่มีแนวกินกับบั้งข้าวหลามเนาะมื้อนี้โอ้มันฟ้าวครับมันค่ำพี่น้องเอาไม่ยังไง
ใบเตย
ใบเตย หอมเนาะมันหอมมันฮ้อนนะครับพี่น้องครับ
หอมหอม หอมกลิ่นกะทิ
เอาครับพี่น้องครับตอนนี้มันก็เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวว่าให้เบิ่งก่อน นี่ครับทีมงานโอ้ฮ้อนครับฮ้อน กับทีมงานนี่ครับ มันมืดแต่พี่น้องมันค่ำแล้วครับพี่หมู่จะมือค่ำโพด นี่ครับ ย่างดีครับพี่โอ้มันบังไงเนาะ โอ้หอม หอมครับ <coughs> ผู้ถ่ากินน้ำก็มีครับพี่น้องครับนี่ยังอีกสองบังเนาะ โอ้หอม ฝาก กดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่หมู่นำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ